มื้อนี้ผมพามาเบิ่งบรรยากาศงามๆยามมื้อเช้าของอ่างเก็บน้ำห้วยม่วงเนาะครับ เป็นสถานที่ ล่องแพนะครับ อยู่ในตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนี่แหละครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับ เพราะว่ามื้อคืนนี่ฝนตกเมื่อคืน ยามมื้อเช้าก็มีควันภูควันหมอกเต็มนะครับ แถวนี้เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ มีหม่องพักหม่องเช่า มีอาหารเครื่องดื่ม หลากหลายนะครับผม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ แวะชมได้ครับผม ก็อยู่บ่ไกลจาก อำเภอภูผาม่านนะครับ ที่ผมยืนถ่ายอยู่นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของอ่างเก็บน้ำห้วยม่วงเนาะครับ ผมบ่ทันได้พายางรอบนะครับ ในช่วงนี้ฝนก็ตกลิ่นๆปล่อยๆอยู่ ผมก็เลยบ่ได้ย่างนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ผมสิถ่ายอ้อมอ่างมาให้เบิ่งนะครับ เป็นวิวธรรมชาติที่สวยงาม เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่ขึ้นชื่อตำบลห้วยม่วงนะครับ ควนภูนะครับ ถ้าสังเกตดีๆควนภูกำลังลอยนะครับ กำลังลอยปกคลุม ตัวภูเขานะครับ ถ้ายืนอยู่กับผมถ้าไม่เห็นด้วยตาเปล่าสิเป็นอายหมอกอยู่ มองผมยืนถ่ายรูป บ้องนี้ก็เป็นอายหมอกนะครับอายควันหมอก ขาวไปเต็มไปหมดอากาศสดชื่นครับผม ผู้ใด อยากมาชมความงามก็ผ่านมาก็แวะได้นะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะได้ อันนี้เป็นท่าน้ำตกอยู่ ในป่านะครับ ในป่าที่ไปเก็บเห็ดเนาะครับ อยากถ่ายมาให้เบิ่งหลายๆนะครับ ในตำบลห้วยม่วงก็มีที่ท่องเที่ยวหลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ในอำเภอภูผาม่านเฮานี่ ก็มีหลายที่นะครับ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าผู้ใดอยากมาพักผ่อน ก็มาได้เด้อครับ ออกจากอำเภอชุมแพก็ประมาณ สามสิบกว่ากิโลเมตรนะครับก็สิมาฮอดอำเภอภูผาม่าน ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่รับชมครับผม